สวัสดีครับคลิปนี้ผมอยู่ในบรรยากาศของ มาเลี้ยงอาหาร เด็กเด็ก ที่อยู่ในความสงเคราะห์ของครูบาวันชัยณสำนักสงฆ์ภูผาธรรม ตำบลหนองม่วงอำเภอหนองม่วงจังหวัด
ยี่สิบสาม
ลพบุรีนะครับอันนี้เป็นมื้อเย็น
เรียงเลย
ที่อาจารย์คมนำอาหารมา เลี้ยงนะครับเดี๋ยวอันนี้อาจารย์คมก็ จะนำ เงินบางส่วนนะครับที่ลูกศิษย์ทำบุญมานะครับ ก็ถวายอ่าจะถวายครูบาวันชัย ไว้ เพื่อเป็นทุนในการใช้จ่ายต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูภาพ ตอนที่อาจารย์คมถวายปัจจัยให้ครูบาวันชัยนะครับ ถ้าอยากใครอยากร่วมบุญกับสารปฏิทานบุญกับครูบาวันชัยนะครับ ก็ติดต่อสอบถาม ได้ตามเบอร์โทรศัพท์นี้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ ของมาเตรียมมามาก็ อย่างนี้นะครับ นี่เดี๋ยว อาจารย์คมจะมาเอาถวายเงินไว้ ในวันต้องวัดต้องใช้กิจในกิจกรรมต่างๆอีกด้วยนะครับ ก็เนี่ยสองหมื่น สามพันสามร้อยบาทนะครับ สองสามสามห้าร้อยคูณห้าร้อยเอ้ยสามกลับดีกว่านะครับ สองสามสามสามกลับนะครับ
มายืนยืนให้ดีๆยืนให้ดีๆยืนให้ดีๆเออยืนให้ดีๆดิ
อ่า
เออหมูหน้ามันทอดไก่ได้เลย
นี่
สาธุสาธุสาธุพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมี ด้วยอำนาจแห่งกุศลบุญญาราศีบุญบารมีทานบารมีและคุณงามความดีที่ท่านทั้งหลาย ได้กระทำแล้วจงรวมมาเป็นตบะเตชะส่งผลให้จงมีแต่ความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดแล้ว ก็ให้ท่านทั้งหลายนั้น จงสำเร็จจงสำเร็จและจงสำเร็จสมความมโนรสสมความมุ่งมั่นปรารถนาด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ โดย ปู่คมไตรเวช ซึ่งท่านเมตตาพวกเรามาตลอด ได้นำปัจจัย ได้นำอาหารวันนี้ มีทั้ง ผัดกะเพราต้มจืดไก่ทอด มาให้พวกเราได้ทานกันเอามือลง ในมื้อเย็น เเมื่อเรารับประทานอาหารเรียบร้อยแล้ว ทุกคนจะต้องมีจิตใต้สำนึกในบุญคุณ ของผู้มีพระคุณ นะครับที่ท่านได้เมตตากับพวกเรา ปู่ไม่ได้มาครั้งเดียวนะ ปู่มาหลายครั้งแล้ว ที่มา ช่วยเหลือพาคณะศิษยานุศิษย์ของท่าน นะมาช่วย นะพวกเราให้พวกเราอยู่รอด นะให้พวกเราได้มีอาหารได้ทานกันในมื้อค่ำมื้อเย็น นะได้ให้เลือดให้เนื้อ ให้พวกเรานั้น จะได้ไปไปเป็นเยาวชนที่ดีของประเทศชาติ เป็นบุคลากรบุคลากรที่ดี นะเพื่อช่วยเหลือสังคมต่อไป อ้าวหลงอยู่ไหน หลงมาตรงกลางนี่เลย เห็นไหมกินจนอ้วน สมบูรณ์พูนผล
ทุกคนพนมมือ ครับสวัสดีครับผมนายจตุวุฒิแซ่เหลาครับวันนี้พวกผมก็ไม่มีห้องนะครับผู้วันบทบุญแล้วก็คำสัญญาครับโอ้ขอสัญญาว่าจะเป็นเด็กดีแล้วก็ตั้งใจเรียนครับโตไปจะไม่เป็นที่เดือดร้อนของสังคมครับและผมขอให้พี่ที่ได้นำอาหารมาเลี้ยงผมในวันนี้ปรารถนาสิ่งใดแล้วก็ พี่ๆแล้วก็ปู่ผมด้วยนะครับที่ได้นำอาหารมาเลี้ยงผมในวันนี้ปรารถนาสิ่งใดแล้วขอให้สิ่งนั้นนะครับขอให้เดินทางกลับบ้านสวัสดิภาพนะครับหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวให้ปู่ให้โอวาทหน่อยนะ
ก็สวัสดีนะเด็กๆทุกท่านนะ ก็ปิติใจปลื้มใจนะที่เห็นพวกเรามีความสุขกันนะ ก็พยายามนะพยายามทำตนให้เป็นคนดีเป็นเด็กดีขยันอ่านหนังสือขยันเรื่องการเราเรียนการศึกษาเพื่ออนาคตของพวกเราเองนะอนาคตของเราทุกๆคนนะ แล้วก็จะได้เป็นอนาคตของชาติบ้านเมืองต่อไป นะอยู่ด้วยกันเราก็อย่าไปรังแกกันนะช่วยเหลือกันดูแลกัน ที่ตัวโตก็ดูแลตัวเล็กนะถึงแม้ไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไขไม่ใช่น้องแท้ๆของเราก็ให้รักเสมือนดังเป็นน้องของเรา เรียกว่าเราอยู่ในชะตากรรมเดียวกันเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่ในเรือลำเดียวกันฉะนั้นให้ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันดูแลกัน แล้วก็อภัยซึ่งกันและกันไม่ว่าจะมีอะไรนะหนักนิดเบาหน่อยก็อย่าได้โกรธอย่าได้เคืองกันนะเรามาอยู่ที่นี่ก็แค่ชั่วคราวเท่านั้นนะจบวุฒิการศึกษาแล้วต่างคนต่างไปนะเมื่อต่างคนต่างไปต่อไปในอนาคตนะเรามีอนาคตที่ดีได้ดีได้ดีเราก็อย่าลืมตรงนี้ ถ้าเรามีศักยภาพมีสติปัญญาพอที่จะช่วยเหลือได้เราก็ย้อนกลับมาดูแลรุ่นต่อๆไปอีกช่วยเหลือกันต่อๆไปนะบ้านเมืองเรามันจะได้สงบร่มเย็นแล้วจะได้เจริญรุ่งเรืองนะเพราะว่านะ อ <coughs> นาคตของชาติบ้านเมืองก็อยู่ที่พวกเราทุกคนนี่แหละอยู่ที่เยาวชนทุกๆคนนะ <coughs> บ้านเมืองจะเดินหน้าหรือจะถอยหลังก็อยู่กับพวกเราทุกคนฉะนั้นขยันหมั่นศึกษาอย่าได้ไปเกเรนะอย่าได้ทำตัวเกเรเพื่ออนาคตของเราแล้วก็อนาคตของชาติบ้านเมืองนะในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก็ขอให้เด็กๆทุกคนนะมีความสุขมีความเจริญแล้วก็ได้รับความสำเร็จทางการศึกษาและมีอนาคตที่ดีทุกๆคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไว้เจอปู่อีกนะ เออปู่ไปแล้ว ก็ไม่ได้ไปรับนะ เดี๋ยวปู่กลับมานะ หาพวกเราอีกมีมีขนมมาเยอะๆเลย นะมีขนมมาเยอะๆเลยให้พวกเราได้กินกัน นะสำหรับวันนี้ นะ ก็คงจะจบแต่เพียงแค่นี้ พวกเราที่ใครยังไม่ได้ล้างถาด ก็ไปล้างถาดให้เรียบร้อยใครยังไม่ได้อาบน้ำ ก็ไปอาบน้ำให้เรียบร้อย เตรียมที่จะเข้าประชุมตอนสองทุ่มต่อไป ทั้งหมดแถว แถว แล้วเวลานอน เวลานอน ก็นอนในที่เดียวกันหมดเลยพ่อแม่ลูก
อืม
ไม่ได้ไปแยกนอนที่ไหน แล้วบ้านก็จะพังแหล่ไม่พังแหล่ แล้วมีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นเลยโยมปู่ มีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นเลย
อ๋อ
อันนี้เด็กมันโตขึ้นมาโตขึ้นมา พ่อแม่ทำอะไรไม่ก็เห็น
ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ มหาทาน
นี่อุ้มนะอุ้มมีคนแล้วนะ
เลี้ยงทานเด็กด้อยโอกาสนะครับ
หกคนนะผู้หญิงหมดเลย
<laughs> อยู่ตามมีตามเกิดอยู่อย่างนั้นนะ
จากสำนักสงฆ์ภูผาธรรมเจริญสุขนะครับ
อยู่ตามมีตามเกิดกันไป
ไอ้พี่สาวหนีไปหมด
ขอบคุณเอฟซี
พอติดยา
ที่ติดตามนะครับ ขอบคุณ
แล้วก็เลยไปฟังเรื่องว่า
ผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะครับที่จะเดินทางมาในวันครั้งนี้นะครับ
ไม่ไว้ไม่ไม่ไว้วางใจพ่อ
ขอบคุณครับ
แต่ดีนะเขาไม่ขายนะโยมปู่